ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 มกราคม 2564 ครับ เป็นวันศุกร์นะฮะ ก็วันนี้เฮียมีเรื่องจะมาแชร์นะฮะ เฮียจะมาพาไปชิงโชคนะครับ กับเครื่องดื่ม Mansome นะครับ ก็เครื่องดื่มนี้มันก็จะเป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีของรางวัลสำหรับผู้ชายเยอะแยะเลยนะฮะ ก็อย่างรถมอเตอร์ไซค์ไทอัมอย่างเงี้ยเขาแจกนะฮะ ก็เลยเฮียก็ไม่ได้เฮียก็จะไปร่วมลุ้นด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะ เดี๋ยวเฮียพาไปนะครับ
สวัสดีครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวเฮียจะพาไปชิงโชคนะฮะกับเครื่องดื่ม Mansome นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าแอปพลิเคชันไลน์เลย หรือว่ายังไม่ได้ add line ของ Mansome นะครับ เดี๋ยวเฮียจะพาตั้งแต่ต้นทางไปเลยนะครับ ทุกคนคงมี Facebook เนาะเดี๋ยวเราเข้า Facebook กันก่อนนะครับ เอาล่ะ พอเข้า Facebook มาเราไปกดที่ค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า I am นะฮะ I A M am Mansome อย่างนี้ฮะ Mansome ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นเพจ I am Mansome นะครับ หลังจากนั้นเรากดเข้าไปที่เพจนะครับ ตรงนี้ที่เพจเขาจะบอกว่าเนี่ยฮะแต้มหล่อเนี่ยเอามาแลกรางวัลได้ทั้งหมดมูลค่าเกือบทั้งหมด 1 ล้านบาทเลยนะครับ เอาล่ะ เราก็ลงมาเลื่อนลงมานะฮะ นี่อันแรกเลยนะครับ วันที่ 2 พฤศจิกาปีที่แล้วนะเขาโพสต์มา ในนี้จะมีรายละเอียดว่า ต้อง add ไลน์ยังไงมีของรางวัลอะไรนะฮะอ่านได้หมดนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากอ่านเพิ่มเติมให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะหรือว่า add ไลน์ตรงนี้เลยนะครับ add ไลน์ที่ของ Mansome เนี่ยนะฮะกดเข้าไปปุ๊บระบบมันเข้ามา ก็เปิดแอปนะครับ อันนี้คือว่าเฮียเนี่ยลงทะเบียนไปแล้วนะฮะแต่ถ้าใครสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ มันจะมีให้ลงทะเบียนนะครับ ตรงที่เมนูนะฮะ แล้วก็ของเรานี่ก็คือไปที่ตรงนี้เลย นะครับ ก็อันนี้เขาจะบอกว่าอันนี้ตัวนี้จะเป็นเหมือนสะสมแต้มแล้วแลกของรางวัลนะ แต่ว่าเฮียไม่สะสมนะสำหรับใครที่ครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ยนะฮะก็คือจะต้องไปยืนยันตัวตนกรอกชื่อทุกอย่างนะฮะชื่อของเราเบอร์โทรศัพท์อะไรทุกอย่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาร่วมสนุกก่อนจะมาสะสมแต้มนะฮะแต่ว่าอันนี้คือตัวนี้คือให้ตัวเนี้ยคือสะสมแต้มแล้วแลกของรางวัลเลย11 แต้มอย่างเงี้ยแลกมาร์คหน้านะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าสะสมไปเลย 5,000 แต้มนี้ได้รับไปเลย iPhone 12 นะแต่ว่า เฮียคงสะสมไม่ไหวนะฮะก็เดี๋ยว จะใช้แบบใช้ดวงเอาแล้วกันนะครับ รุ่นของรางวัลนะครับ ไปที่เมนูที่ 3 นี่นะฮะอันนี้คือรางวัลใหญ่สุดก็คือ Triumph นะฮะ Triumph Triumph นะฮะตัวนี้รางวัลคือแบบจักรยานยนต์นี่ราคา 440,000 นะฮะ450,000นั่นแหละนะครับก็อันนี้ละเฮียก็ไม่เอานะฮะเดี๋ยว เฮียจะไป กรอกแต้มสะสมให้ดูก่อนนะครับ สะสมแต้มก่อน ไหนวะ โอเคครับอันนี้พอเข้ามาที่เมนูแรกนะฮะมันก็จะเป็น กรอกรหัสใต้ฝานะครับ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยว ตรงนี้นะฮะมันให้กรอกรหัสใต้ฝาคือตรงนี้นะครับ สำหรับขวดที่จะมีรหัสนะฮะต้องดูนะครับว่ารหัสมันเนี่ย มันจะบอกว่าตรงนี้นะฮะ ขวดเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดนะครับยกเว้นรหัสไอ้ตรงรหัสตัวเลขอยู่ที่บนขวดนี่นะฮะอย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้อง มีรหัสนะฮะวันที่หมดอายุวันที่8เดือน9ปี2011นะครับหรือว่า BB 08 0921นะฮะถ้าเกิดเลขมันมากกว่านี้ก็ถือว่าดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าต่ำเลขที่มันต่ำกว่านี้ก็แปลว่าของเก่าเนี่ยไม่มีรหัสให้นะครับฉะนั้นต้องดูดีๆตรงข้างขวดนะฮะ อย่างน้อยก็ต้องวันที่8ขึ้นไปนะฮะเดือน9ปี2021นะครับของปีนี้นะครับไม่งั้นก็คือจะไม่มีรหัสคุณจะเสียเงินฟรีนะฮะในการซื้อขวดแต่ละครั้งจะไม่มีรหัสให้โอเคครับเดี๋ยวเฮียจะกรอกเลยนะกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเลื่อนลงมากรอกรหัสใต้ฝาเรียบร้อยนะฮะเรากดสะสมแต้มนะครับปุ๊บเราได้4แต้มทำไมเฮียกรอกแค่2รหัสแล้วก็ได้ถึง4แต้มนะฮะ ก็ นะฮะก็คือว่าเฮียกรอกของรหัสอันใหม่อันนี้คือของที่เราเคยส่งไปแล้วนะครับเฮียจะมี4แต้มนะครับเพราะว่าเฮียเนี่ยนะครับ ซื้อ Mansome เนี่ยฮะเป็นรสใหม่เนี่ยฮะรสนี้นะครับโมจิโต้ซิงเนี่ยนะฮะ ก็คือถ้าเป็นรสใหม่เป็นสีเหลืองหรือว่าสีเขียวแบบนี้นะครับเป็นรสมิ้นท์ รสเลมอนนะฮะ รสน้ำองุ่น 10% นะฮะ กลิ่นเลมอนมิ้นท์เนี่ยตัวนี้จะได้1ฝาจะได้2แต้มนะฮะ ก็คือคุ้มกว่าถ้าซื้อรสปกติธรรมดานะฮะแล้วเราสุดท้ายเราก็มาเราตอนนี้เรามี4แต้มใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็มาเลือกว่าเรา จะเลือกของรางวัลอะไรนะฮะเราลุ้นของรางวัลอะไรก็ให้มาเลือกดูว่าเราใช้กี่แต้มนะฮะในการลุ้นนะฮะอันนี้ใช้1แต้ม หล่อลุ้น Apple Watch นะครับ อันนี้ใช้2แต้มอันนี้ใช้2แต้มนะกล้องโปรกล้องGoPro Hero เนี่ยอันนี้เฮียก็อยากได้นะเอามาทำคลิป <laughs> ไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือเอาละฮะเรามาหาของที่เฮียอยากได้กันดีกว่าว่าเอาอะไรดี4แต้มเนี่ยอันนี้แหละอันนี้เนี่ยเฮียกำลังอยากได้เลย ตัวนี้นะฮะมูลค่าเท่าไหร่เอ่ย51,000เนี่ยใช้4แต้มพอดีเลยนะฮะเอามาตัดต่อคลิปนะฮะจะได้มีคลิปที่มีคุณภาพกว่านี้นะฮะวิธีการใช้ก็คือกดเข้าไปเลยครับ1ครั้งใช้สิทธิ์นะฮะปึ๊บ แล้วเราก็มันก็จะคำนวณมาให้ว่าเรามีอยู่4แต้มใช่ไหมเราก็ต้องใช้1สิทธิ์นะฮะเราก็ได้แค่1สิทธิ์โอเคแต่ถ้าเรามีแต้มสมมติมี2 8แต้มเนี่ยเราก็กดเพิ่มเข้าไปนะฮะว่าเราจะแลก8แต้มให้ได้2สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็แต่ว่าเฮียตอนนี้เฮียแค่มีแค่4แต้มนะฮะเฮียก็เลยเลือกแค่ <laughs> ได้แค่1แต้มถึงกดเพิ่มไปก็มีประโยชน์อะไรนะฮะโอเคครับกดเพื่อแลกปุ๊บเอาละแปลว่าขอบคุณที่ร่วมสนุกกับเรานะฮะคุณได้จำนวน1สิทธิ์นะฮะเฮียก็เขาจะประกาศวันที่9กุมภาพันธ์ปี2564นะครับเราก็กดแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับว่าเราได้ลุ้นไปแล้วนะครับของกับMansomeนะครับก็หวังว่าเฮียจะเป็นผู้โชคดีนะฮะ <laughs> แต่คิดว่าคงไม่มีโอกาสขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าร่วมสนุกกันเฉยๆนะครับ ครับ
ก็ผ่านไปแล้วนะฮะวิธีตอนนี้เฮียพาไปเล่นวิธีการส่งชิงโชคของเครื่องดื่ม Mansome นะฮะก็เล่นได้ถึงเดือนกุมภานี้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ซื้อหามาแล้วก็เล่นนะฮะส่งชิงโชคนะฮะเล่นแต่น้อยดื่มแต่น้อยส่งแต่พอดีนะครับเพราะว่าของอย่างนี้อยู่ที่ดวงนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะการส่งชิงโชคนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนสมปรารถนาในการส่งชิงโชคนะฮะหวังอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะครับครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียเฮียจะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆหรือว่ามีพาไปชิงโชคนะฮะรายการไหนมีสินค้าไหนเป็นชิงโชคเฮียก็จะพาไปว่าเราจะชิงโชคยังไงนะครับหรือว่าถ้าเฮียโชคดีนะ <laughs> ส่งพาชิงโชคแล้วแบบได้โชคจริงๆเฮียก็จะพาไปดูว่าเนี่ยแบบเฮียได้อะไรมาบ้างนะครับครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบเป็นกำลังใจให้เฮียได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ